สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Phaptawan Channel อยู่กับแพรวเองค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ แพรวจะมาเปิดถุงแล้วก็แต่งหน้านะคะลุคนี้นะคะ จากหน้าเปล่านะคะ <laughs> ออกมาเป็นลุคนี้เต็มๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะเปิดถุงผลิตภัณฑ์ใหม่ ครึ่งเดือนแรกแล้วกันเดือนตุลาคมนะคะแพรวลองเปลี่ยนสไตล์ดูบ้างนะคะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเปิดถุงแพรวจะทำเป็นไลฟ์ใน Facebook Page Phaptawan ของแพรวนะคะ ก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดยังไงชอบไลฟ์เปิดถุงใน Facebook หรือว่าชอบเป็นวิดีโอเปิดถุงแล้วก็แต่งหน้าไปแบบนี้นะคะ เม้นความคิดเห็นไว้แพรวอยากรู้จริงๆความคิดเห็นของทุกคนนะคะ ก็ถ้าเม้นไว้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ติดตามแพรวแพรวก็ฝาก subscribe นะคะ แล้วก็เจอแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียตรงนี้นะคะ ก็ฝากด้วยเนาะถ้า subscribe แล้วไลค์แล้วนะคะ อัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เดือนตุลาคม หน้าแพรวนี่ก็คือของที่เปิดจากในถุงนะคะ แทบจะทั้งหน้าเนาะตามไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากกล่องแรกกันก่อนเลยนะคะ กล่องแรกก็จะเป็นจาก Iconic นะคะ ตัวนี้นะคะ Iconic London The Brow Silk Kit นะคะ balm ปัดขนคิ้วมาพร้อมแปรงนะคะ เป็น balm ใสไม่มีสีไม่แข็งกระด้างอ๋อก็คือปัดให้ตั้งขึ้นมานั่นแหละ 1,190 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือ 990 บาท ข้างในเนี่ยมันจะมีแปรงแบบนี้ออกมานะคะ ก็เป็นความยาวของกล่อง แล้วก็ตัว product จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวแปรงเนี่ยจะเป็นเหมือน แปรงสีฟันเลยแก ก็คือเอาไว้ปัดขนคิ้วขึ้นไป อ๋อ เออ เข้าใจแล้วสิ ประมาณนี้นะคะ ของใหม่มากเลย เราลองเลย วันนี้คือเราจะลองทุกอย่างบนหน้า แล้วก็เลยหน้าเปล่ามาเปิดถุงนะคะ แพลจะใช้แบบแห้งก่อนนะคะ แพลก็จะ เอาแปรงเนาะถู คือตัวนี้แพลรู้สึกเหมือนมันมีความเหมือนขี้ผึ้งอะนะ ถูแบบนี้ ติดแล้วก็จะลองข้างนี้ดูก่อน อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็จะเป็นประมาณ แบบนี้ ซึ่งยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราต้องพูดกันตรงๆอ่ะ เราจะลองจุ่มน้ำนะคะ เราจะเอาแปรงจุ่มเลย ถูกับบาล์มสิ จะได้ผลที่แตกต่างกันไหมนะคะ ข้างนี้ใช้น้ำ เฮ้ย มันเป็นขุยอะ หรือเราใช้ไม่เป็น ปัดตั้งขึ้นก่อน เราก็ทำตามที่เขาบอกเรานี่ แล้วก็ปัด โยกคิ้วขวาปัดมาทางซ้ายใช่ไหม 3-4 ครั้ง อ่ะ ไม่รู้แหละ ได้ประมาณนี้เราทิ้งมันไว้ก่อน เรา มาเปิดถุงกันต่อ อันนี้นะคะจาก Kiehl's เนาะ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นแพลโพสต์ไปแล้วก็คือเขาเปิดเคาน์เตอร์ใหม่นะคะ ที่พารากอนมันสามารถ customize ครีมได้ก็คือกระปุกครีมเนี่ย แล้วมันจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ก็เราสามารถไปออกแบบเองได้ อันนี้ก็คือแพลออกแบบเองนะคะ น่ารักไหมต่อมาก็จะเป็น Ultra Facial Cream ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Moisturizer ที่ดีมากๆ ให้ความชุ่มชื่นดีมาก แล้วก็แพลใช้ได้ไม่ระคายเคืองนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวโทนเนอร์ตัวดัง Calendula เนาะ ตัวนี้ก็คือขายดีสุดๆ ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวหลังการล้างหน้าได้ดีมากๆ จากนั้นมาต่อก็จะเป็นตัวนี้เนาะ Dark Spot Solution นะคะ ก็จะเป็นเซรั่ม ตัวใสที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำตัวนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นเคยลอง หน้าใสจริง แล้วก็พวกจุดด่างดำจางไวนะคะ ดีมากเลย แล้วก็เมื่อซื้อครบ 5,000 บาทนะคะ ก็สามารถมาออกแบบกระเป๋าแบบนี้ได้เหมือนแพลวนะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบเองเหมือนกันเข้าคู่กับกระปุกครีมนะคะ นี่เป็นแบบนี้ซิ่งมอเตอร์ไซค์ Kiehl's ก็แวะไป ดูไป customize กันได้เนาะ ใครมีแบบของจะช็อปที่ Kiehl's ก็ครบ 5,000 บาทก็จะได้กระเป๋าผ้าแล้วก็เป็นกระเป๋าผ้าให้เราออกแบบเองแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณ Kiehl's ประเทศไทยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆแพลแอบเปิดแล้วด้วยเพราะว่ารอไม่ไหว อันนี้แพลช็อปเองนะคะ จาก King Power นะคะ Beauty King Power นี่เราจะรู้ว่ามันเป็น duty free ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะมีพวกแบบเป็น travel size เป็นขนาดพิเศษ หรือว่าเป็นแบบจัดเซตอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่มีขายตามแบบเคาน์เตอร์ทั่วไปนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะต้องรอบินไปต่างประเทศเนาะเราถึงจะได้ไปซื้อกันที่สนามบินก่อนออกนอกประเทศนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเขาก็เปิดขายในประเทศ เราสามารถไปดูสินค้าได้ อันนี้แพลไปซื้อที่ King Power รางน้ำนะคะ ก็ด้วยความที่ไม่มี flight เนี่ยเขาจะจัดส่งของมาให้เป็นราคาที่มันไม่ได้เป็น duty free อ่ะก็เป็นราคาเต็มนั่นแหละซื้อแล้วเนี่ยเราไม่ได้ถือของออกมาจากห้างเลยนะคะ เขาจะส่งมาให้ที่บ้าน โดยส่วนตัวเนี่ยชอบแบรนด์นี้มากๆนะคะ บอกเลยก่อนว่าเป็นน้ำหอมแล้วกัน Atelier Cologne นะคะแพลสั่งซื้อมา 2 กลิ่นเลย กลิ่นที่แพลสั่งมาเนี่ยจะมี 2 ตัว ตัวนี้จะชื่อว่าอ่านเป็นภาษาอังกฤษอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสดี Trèfle Pur นะคะ Trèfle เนี่ยภาษาฝรั่งเศสมันคือ clover คือดอก clover ที่มันเป็นแบบโชคดี แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวแพลแกะให้ดูเลย อันนี้เพราะว่านี้ยังไม่ได้แกะตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่าอ่านแบบฝรั่งเศสนะ คือไม่รู้จะอ่านไปแล้วพี่ก็จะงงนะ Oud Saphir นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Cologne Absolue นะคะ เป็น Pure Perfume เนาะตัวนี้ก็จะแบบราคาสูงกว่าตัว นี้แทบจะ double เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย จริงๆ กลิ่นมันจะคล้ายตัวที่แพลเคยใช้อยู่หวานและเผ็ดในเวลาเดียวกัน Black Saffron นะคะของ Byredo ซึ่งแพลอ่ะเคยไปเข้าเป็น perfume bar ที่ปารีสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอเล่านิดนึงร้านนี้ชื่อร้าน Liquide นะคะ หรือร้าน Liquid นะคะ ร้านเนี้ยมันจะเป็นขายน้ำหอมอย่างเดียวเลย แล้วเขาจะ carry แบรนด์ niche เยอะมากๆ หลายแบรนด์มากๆนะคะ วิธีการซื้อน้ำหอมที่เนี่ยก็คือว่าเราเดินเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะมีคนขายน้ำหอมที่มีความรู้กับน้ำหอมเยอะเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยชอบน้ำหอมกลิ่นแบบไหน เช่น ชอบกลิ่นดอกไม้ ชอบกลิ่นผลไม้ แต่ว่าฉันแบบชอบกลิ่นผลไม้แบบที่หวานออกไปทางเบอร์รี่นะฉันไม่ได้ชอบกลิ่นมะนาวเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายให้เขาฟังแล้วเขาก็จะเลือกน้ำหอมมาแบบ 4-5 ขวดแล้วเขาก็จะมาตั้ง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 ให้เราเขาก็จะมาฉีดให้เราดมทีละกลิ่นนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยเพราะว่าสมมติ1เบอร์1เบอร์1ถึงเบอร์5อย่างเงี้ยเราชอบอะไรที่คล้ายๆเบอร์4เราก็บอกว่าเนี่ยเราชอบคล้ายๆเบอร์4แต่เบอร์4ยังไม่ใช่เขาก็จะเลือกมาให้อีกจนเจอกลิ่นที่เราดมแล้วเรารู้สึกแบบว้าวอันนี้แหละแล้วอันนี้แหละของแพรวอ่ะมันคือ Black Saffron ของ Byredo นะคะซึ่งไม่มีขายในเมืองไทยจะมีขายในเมืองไทยก็จะเป็นเหมือนแบบแบ่งขายอะซึ่งแพรวไม่อยากซื้อแบ่งขายแพรวพูดเลยบังเอิญวันที่แบรนด์ Atelier Cologne นะคะเขามาเปิดตัวในเมืองไทยเนี่ยวันที่เขามาเปิดตัวเนี่ยแพรวก็ได้ดมแบบเรียกได้ว่าแทบจะทุกกลิ่นเลยนะคะที่เขา carry เข้ามาแล้วแพรวมาเจอกลิ่นเนี้ยแทบจะ 99% น่ะ คล้ายกับตัว Black Saffron มากๆนะคะโอ้โหพอ Black Saffron หมดนะถ้าซื้อก็ซื้อซ้ำ Black Saffron แต่ว่าอันนี้ก็คือใกล้เคียงแล้วสามารถหาซื้อได้แบบใกล้มือที่สุดนะคะตัวนี้มันจะมีความพรีเมียมกว่าเพราะว่ามันมีซองหนังมาให้ด้วยบอกราคานิดนึงก็ได้ตัวนี้ 2,490 นะคะตัวอูดนี่อยู่ที่ 4,065 บาทนะคะอันนี้มันจะมาเป็นแบบขวดแก้วธรรมดาแล้วก็มีฝาปิดอันนี้จะมีฝาเป็นฝาหนังแล้วก็อันนี้ถ้าเอาออกมานะตัวขวดเนี่ยมันจะเป็นสีเงินสวยมากนะคะสวยมากเลยเขียนว่าเป็นโลโก้ Atelier Cologne นะคะน้ำหอมของแบรนด์นี้มันจะมีความยูนิเซ็กซ์คือเป็นผู้ชายก็ฉีดได้แล้วก็ผู้หญิงก็ฉีดได้นะคะ มันจะเป็นความสดชื่นคล้ายๆหญ้า คล้ายๆหญ้าตัดใหม่เวลาแบบที่เขาตัดหญ้า แล้วก็จะมีความเหมือนกลิ่นฝน บอกไม่ถูกนะอันนี้คือ feeling ล้วนๆนะคะส่วนผสมเดี๋ยวแพลขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันดมไปแล้วมันจะได้ความแบบหอมสดชื่นโล่งๆนะคะเป็นกลิ่นที่แบบสบายใจเป็นกลิ่นที่ผู้ชายก็ฉีดได้แล้วก็ผู้หญิงที่แบบไม่ได้อยากดูแบบยั่วยวนมากนักอะไรเงี้ยเป็นคนชิลๆ cool ๆอะไรเงี้ยก็ฉีดได้อันนี้แพลก็ชอบมากนะคะก็ถอยมาเรียบร้อยอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ Oud Saphir นะคะตัวนี้เนี่ยฉีดครั้งแรกแล้วคือแบบตกหลุมรัก รักแรกพบ กลิ่นมันจะมีความ ไม้ไม้แห้งๆนะคะมีความหอมแบบดอกไม้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบแห้งๆหวานๆคือมันจะเป็นหวานแบบแห้งๆแล้วมันจะมีปิดท้ายด้วยกลิ่นคล้ายๆเผ็ดๆนิดนึงเหมือนพริกไทยนะคะซึ่งอันนี้เขามีกลิ่นพริกไทยจริงๆก็คือทั้งหวานมันจะเป็นหวานหอมหวานแล้วก็เผ็ดฉีดนิดนึงก็คือหอมอันนี้จะติดทนกว่าอันนี้นะคะ หอมทั้งคู่แล้วก็แบบชอบ happy มากนะคะก็ถ้าใครอยากดูแบรนด์ Atelier Cologne นะคะก็สามารถแวะไปดูได้ที่ King Power ที่รางน้ำนะคะ ที่แบรนด์ Essence นะคะ Essence เขาก็แพลไปอีเวนต์มาเมื่อวานเนี้ยแหละ แล้วก็เขาก็ออกเป็นคอลเลกชัน2020 ออกมานะคะธีมก็คือ Coachella นะคะ เทศกาลดนตรี Coachella แหละนะ ก็จะมีถ้าเปิดให้ดูนิดหนึ่งตัวนี้ palette นะคะ palette eyeshadow เดี๋ยววันนี้ลองแต่งให้ดูเลยด้วยนะคะ เป็น loose powder นะคะ เป็นแป้งเนาะ สีนูดนะคะ รองพื้นนะคะ สี nude beige ซึ่งแพลสงสัยว่าน่าจะขาวกว่าผิวแพลไปมาก palette นะคะ ตัวนี้เป็น highlighter palette ซึ่งสวยมากนะคะ ชื่อว่า Glow ตัวนี้ต้องเปิดให้ดูอย่างนี้เลยนี่ สวยมากเลยแม่ ดูแพงมากเลยด้วยนะคะ แท่งๆตรงนี้ก็จะเป็นลิปนะคะ ลิปสติกเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบลิปสติกแบบจิ้มจุ่ม แล้วก็เป็นแบบแท่ง มาสคาร่าตัวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าทำออกมาเพื่อคนขนตาเส้นเล็กนะคะ โดยเฉพาะเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ลบมาสคาร่านะคะ ก็จะมีสูตรยาวและหนาเนาะเรามาลองกันเลยเนาะ ก็ตัวนี้นะคะชื่อ Palette Rose Edition นะคะ Eyeshadow Palette ของ Essence นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่เนาะ 2020 นะคะ ก็จะขัดเบ้าก่อนนะคะ ตามสไตล์ของเราเนาะแพรก็จะเลือกสีนี้ สีที่ 3 นะคะ เนื้อเพราะว่ามันมีความฝุ่นๆหน่อยนะ แต่สีสวยอยู่ค่ะพอจะแตะสีที่ 4 นะคะ จากทางขวาก็จะเป็นสีนี้ มันจะมี shimmer หน่อยๆ มันจะทาลงไปตรงรอยพับเปลือกตานะคะ เฮ้ย shimmer ชัดอยู่ เราจะใช้สี เข้มสุดเลยนะคะ อันนี้ ทิ้งน้ำหนักให้หน่อยให้ตามันดูมีเงา อันนี้แปรงสะอาดนะคะ เกลี่ยนางหน่อย ให้สีมันกลืนๆกับอันนี้นะคะ เราจะเอาแปรงแตะ แล้วก็ไล่ตรงหางตาตรงนี้นะคะ เข้ามา โอ้โห สีชัดอยู่นะเนี่ย สีอ่อนสุดที่มี shimmer นะคะ แล้วก็ลงตรงหัวตา โอ้โห ฟาดมาเลยจ้ะ ตัวนี้นะคะของ Essence เนาะ มันจะเป็นสูตรกันน้ำนะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่ขนตาตกเนี่ย ถ้ามาสคาร่าไม่กันน้ำเนี่ย มันจะไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้ให้ดูความต่างนะคะ มันก็มาสคาร่ามันก็เข้มแหละ แต่วันนี้มันยังไม่ใหญ่ที่สุด เพราะว่ามันยังไม่สะใจเท่าของ NARS ที่เราลองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะมันโอ้โหวันนั้นมันรุ่มจริง เนี่ยแปรงมันแบบเข้า แล้วก็ถนัดนะคะ ปัดขนตาล่างดีมาก เราก็ไปติดขนตาปลอมมานะคะ เพราะว่าเราทำครึ่งๆกลางๆไม่เป็นนะคะ ถุงต่อไปนี้ก็คือจากเมื่อวานเหมือนกันนะคะ ก็คือจาก NARS นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรองพื้นนะคะ Soft Matte นะคะ เขาทำสีใหม่เพิ่มขึ้นมา New Soft Matte Complete Foundation นะคะ มีสีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย 10 Extension Shades นะคะ 10 สี Concealer ก็มีทั้งหมดเนี่ย 14 เฉดนะคะ รวมปัจจุบันเนี่ยเป็น 30 เฉดคือ 30 เฉดก็คือเยอะมากเลยนะ ตัวรองพื้นเนี่ย 1,600 บาทนะคะ แล้วก็ Concealer เนี่ย 1,320 บาทนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้คุมมันด้วย แล้วก็ matte ด้วย แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วย ก็คือผิวแห้งก็ใช้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผิวแห้งควรบำรุงให้ดีก่อนที่จะมาทารองพื้นเนาะ ผิวแพรวมันคือสีบาร์เซโลนาเพื่อนๆ แต่ว่าอันเนี้ยบาร์เซโลนามันหมดเนาะ เมื่อวานนี้เขาให้สีปัญจาบมา แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดไหม บาร์เซโลนารุ่นนี้นะคะ อันนี้รุ่น Natural Radiant Long Wear นะคะ มาเผื่อลงกรอบหน้าอะไรเงี้ยหน้าจะได้ไม่โดดมากนะ แต่แพรจะลองลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ ปัญจาบเนี่ยแพรว่ามันจะกลัวว่ามันจะสว่างกว่าหน้าแพรไปหน่อย ก็สว่างเลยอะ ขาวเลยนะคะ เนี่ยขาวไปเยอะเหมือนกันนะคะ ทาสีนี้ก็อาจจะหน้าลอยได้ แต่แพรจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนแล้วกันเพื่อลอง เนี่ยมันค่อนข้างขาวอะ แต่จะให้ดูเรื่องของการปกปิดนะคะ เนี่ยปิดรูขุมขนปิดอะไรเงี้ยดีด้วยอะ กระนี่แบบ ก็ค่อนข้างโดดมาจากคอนิดนึง ในกล้องเนี่ยดูไม่มาก แต่ของจริงก็ ลอยอยู่เด้อเราจะเอาสีบาร์เซโลนาเนี่ยลงกรอบหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวปัด bronzer <laughs> เดี๋ยวปัด bronzer ทับอีกทีนะคะ เขาให้มา2สีนะ คือสีวอลนัทแล้วก็สีทีรามิสุนะคะ ก็จะเป็นสีที่อ่อนแล้วก็เข้ม อันนี้คือสี ทีรามิสุนะคะ นี่แล้วกัน แล้วก็ ลงใต้ตา ดูในเรื่องของการปกปิด ตัวนี้มันก็จะเนื้อแบบ creamy creamy หน่อยนะคะ เอานิ้ว tap ลงไปเลย เนียน พูดเลยว่าปกปิดดี soft matte เหมือนกัน อ่ะ เราจะลองวอลนัทด้วย วอลนัทเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาลงเป็น contour ไปเลยนะคะ นี่ข้างนี้เกลี่ยแล้ว โอเค ดูมีเงาขึ้นมานิดนึง pigment มันค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะคะเนี่ย สีทีรามิสุเป็น Concealer ดีมากนะคะ ปิดใต้ตาก็ได้ แล้วก็เข้มพอที่จะปิดพวกแบบ รอยสิว สีผิวไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ให้ดูก็งานผิวจาก NARS นะคะ ตัวใหม่ลาย Soft Matte นะคะ เนียนพูดเลยว่าหน้าเนียนมากนะคะรองพื้นแล้วก็ Concealer ลายนี้คือปกปิดปกปิดปกปิดนะคะ อันนี้ก็คือ Laura Mercier นะคะ เขาส่งของมาให้ เขาบอกว่าข่าวประชาสัมพันธ์อ๋อให้ช้อปปิ้งได้นะคะที่ lauramercier.co.th นะคะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้แล้วกัน อัปเดตทุกคอลเลกชันสินค้าสุด Exclusive ให้ช็อปก่อนใครอย่างง่ายได้ ส่วนลด 20% เมื่อช็อปครบ 2,500 บาท ขึ้นโค้ดให้ด้วยนะคะ เรามาเปิดดู pouch ชิ้นหนึ่งแล้วกันตัวนี้ก็เป็น pouch น่ารักข้างในเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นตรงนี้ก็มีเป็นเป็นกระเป๋าเล็กๆ อันนี้ก็ขอบคุณ Laura Mercier นะคะ แป้งเราก็รู้จักกันอยู่แล้วใน Translucent แล้วก็ Translucent สี Honey นะคะ หน้าเราก็ยังไม่ได้เซ็ตแล้วก็เซ็ตด้วยสิ อันนี้แป้งดีมาก และยิ่งสี Honey เนี่ยยิ่งแบบดีมาก แล้ววันที่ใช้รองพื้นสีขาวกับผิวแบบนี้นะคะ แป้งฝุ่นที่มันเป็นสีเข้มแบบนี้ สามารถช่วยคุณได้นะคะ ไม่มากก็น้อย เทใส่ฝาแบบนี้นะคะ แพลเป็นสายใช้แปรงก็จะใช้แปรงแป้งฝุ่นแบบนี้เนาะ tap เนียนมาก รวมกันแล้วเนียนมากๆนะคะ ตอนนี้ดูแบบ ดูผ่อง กำลังดี หน้าก็เนียนด้วยคิ้ว Iconic เมื่อกี้นี่แพลต้องไปหาวิธีศึกษาวิธีการใช้นะคะ มันยังไม่ได้อะไม่ได้เปิดถุงมา แต่ว่าเราใช้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือ Precisely My Brow Pencil เบอร์ 3 นะคะ มาจะเติมคิ้วนิดนึง อ๋อเรามาลองปัดแก้ม ไม่ใช่ปัดแก้มปัดไฮไลท์ ปัดแก้มก่อน คือจะบอกว่าช่วงนี้ปัดแก้มแบบตามฟิลเตอร์ IG อ่ะเพื่อนๆ เวลาแพลไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์หรือลง story อะไรเงี้ย จะมีฟิลเตอร์หนึ่งที่แพลชอบใช้นะคะ ซึ่งอันนี้คือของ Hindash Hindash เขาจะเป็น make up artist แต่งหน้าอะไรเงี้ยแพลชอบสไตล์เขามากแพลก็ติดตามเขาแล้วเขาทำฟิลเตอร์ใน IG เขานะคะ แล้วก็สวยมากมันจะเป็นแบบเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ มันจะเป็นแบบแก้มแดง แล้วปากวาว แล้วตาเงาสวย ตัวนี้เนี่ยพอชอบใช้ช่วงนี้กำลังฮิตใช้ใช้บ่อยนะคะ ตัวนี้คือ Shiseido Inner Glow Cheek Powder Blush Inner Glow นะคะ สี Twilight Hour 02 เพราะมันสวยดีอะไม่ชมพูไม่ส้มเกินไปนะคะ เราจะปัดหน้าแก้มแล้วก็จมูกนะคะ ตามฟิลเตอร์ Instagram เน้นหน้าแก้มเพื่อนๆ แล้วก็จมูกเนี่ย เน้นข้างหน้าเลย จากนั้นเราจะลอง ไฮไลท์เนาะ ไฮไลท์เราก็จะใช้เป็นตัวของ Essence เนาะที่เขาส่งมาให้นะคะ แตะสี Summer Glow โอ้สวยค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ หรือท้ายสุด สุดท้ายแต่ท้ายสุดด้วยนะคะ มาจากชูเอมูระนะคะ ตัวนี้เนาะชะเง้อดูนิดนึงแล้วล่ะเขาส่งลิปสติกมาให้นะคะ ก็เป็น Rouge Unlimited Amplify นะคะ ลิปปาดเดียวไม่มี drop เพื่อนๆ แค่ตัวอย่างสีที่เขา swatch มาให้ดูในข่าวนะคะ สีสวยมากเลยอะ packaging ก็แตกต่างออกไป ดูแบบมีมิติดูเปรี้ยวแซ่บ อุ้ย อันนี้ออกมาก็สวยเลยนะคะ แพลจะสวอตให้ดูเลย ปาดเดียวรู้เรื่องจริงๆ นี่ BR 783นะคะ นี่โอ้ยสีดีมาก ปาดเดียวรู้เรื่องไหมล่ะ เห็นไหม มาปาดกลับมาสิเนี่ย โหยสีดีมาก คือสีแบบใช้ได้จริงมากนะคะ แล้วก็สวยมาก เลิศอ่ะว่าแล้วลองทาเลย สีที่แพลใช้คือ BR 783นะคะ แพลจะทาลงไปบนปากตรงๆเลยนะคะ ปาดเดียวสีก็ติดจริงๆนะ ยังไม่ถึงขั้นลิปจิ้มจุ่มที่จะไม่ติดแมสนะคะ อันนี้ก็รู้เลยว่า ถ้าใส่แมสก็คือจะต้องเอาทิชชู่ซับออกก่อนนะคะ ติดแน่นอน เลอะมาถึงจมูกเลยนะคะ เวลาใส่แมส สีดีมากเลยอ่ะ จะฝ่อก็ได้จะเกาก็ได้อ่ะ สวยมาก อ่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย setting spray นะคะ ก็คือ All Nighter นะคะ จาก Urban Decay นะคะ โอเค ก็นี่ก็คือ เปิดถุงไปแต่งหน้าไปนะคะ ก็จะบอกว่าได้หน้าที่แน่นมากนะคะ แล้วสีสวยมาก โดยเฉพาะลิปคือแบบชูอมุระแบบ สีดีมาก ตัวแบบลิป Amplify อันนี้แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ คือจะ matte กึ่ง matte กึ่งเงาบอกไม่ถูกนะคะ แล้วสีที่เขาเลือกมาคือสวยมากๆนะคะ แบบ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงปาดมา3สีคือแบบ สวยทั้ง3สีคืออึ้งหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอเปิดถุงสไตล์ใหม่แบบนี้ไหมชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะว่าชอบแบบไลฟ์เปิดถุงแบบสมัยก่อนที่เราทำกันเป็นประจำหรือว่าชอบเป็นแบบวิดีโอที่ลงเป็นใน YouTube แบบนี้นะคะ ก็เมนบอกไว้ได้นะแพรรับฟังความเห็นของทุกคนเพื่อที่จะไปปรับปรุงให้มันดีที่สุด แล้วก็ทุกคนแบบ happy นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจแพรวนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบการเปิดถุงนะคะ แพรวขอตัวไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ